อุ้ย ไม่จังระบาดดิ เห็ดระโงกครับ
โอ้ยอีพ่ออีแม่พี่ เห็ดระโงกสิมา
นี่เลย
มา
ป๊าด ป๊าด
ที่เหลือพี่น้อง อุ
อุ้ย
้ย อุ้ย อุ
อุ้ย
้ย ปาด อุ้ย
เป็นมาดอกใหญ่ครับ
ครับผม
โอ้
อุ
ย้
ยแม่
งามแม่งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ
ครับผม
มาพบกับสองบอลในสุดเศร้าครับผมมื้อนี้
เช้ามื้อนี้ก็มาด้วยน้ำสายฝนโปรยปรายครับผม
แมนครับผม
ตกได้ตกดีตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วครับผม
แมนครับออกจากบ้านเมื่อเช้านี้แดดออกได้ครับผมมาหอดปลาคือไม่แล้วครับฝนลิ้นมาพร้อมครับผม
ครับผม
มื้อนี้สองบ่าวกับพาพี่น้องขึ้นดอยใหญ่เก้านะบ่าวนะมื้อนี้
ครับมานำกันคือเก่าครับเอื้อยสาวแนทครับผมมื้อนี้เดินทางนำกันครับผมขึ้นดอยใหญ่คือเก่าครับผม
แมน แมน แมนครับผม
ครับ
จักเห็ดยังสิออกเนี่ยนะครับพี่น้องเห็ดก้อก็ ห่มที่บ่เคยเห็นก็เริ่มออกแล้วครับผม
ครับพิกัดเก่าหมายเดิมเด้อครับผม
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เฮาเก่าครับผม
แม่นครับ
ไปไปครับผมไปตามปลุมเชียร์กับสองบาวมั้งครับมาสองมาสิมานไปไหนครับมื้อนี้
ไปไปลุ้นเบิ่งครับผม
ไปครับผม
ดอกแรกแห้งมาทั้งสองบ่าวครับผมมื้อนี้
อยู่ข้างทางเลยครับ
จุ่มหนึ่งครับ
อืม กำลังขึ้นไม้ได้ตอน
แม่นครับ ดอกหนึ่งครับผม
โอ้โหกำลังเห็นเนาะ
เพิ่นมักแดดครับเห็ดก่อ
แมนครับ
เอ้ยออกบ่หลายครับตัว
มันนี่กะฝนตกในลิ้นครับแดดแน่ตกแน่ครับ
สองสามดอกครับผมมีแต่ดอกใหญ่ใหญ่
นี่ นี่อันนี้แทะเนาะ
แม่นครับผม
หอยครับผมพี่มาเบิ่งดอกนี่
หวานแห้งด้วยครับเห็ดก่อ
แมนแกงนี่น้ำแดงๆหอมหวานเนาะ
ครับผม
พี่ อุ้ย เบิ่งดอกนี่ครับ อืมนี่
ป๊าด
ที่เหลือพี่น้อง ไงก็กำปั้นดีครับ
เป็นอาทิตย์แล้วครับผมบ่ได้พ้อกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ไอ้เบาเหนือพาลุยเอื้อยสาวแนทครับผม
ได้มาด้วยกัน
ไปคนละดอยเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
อืม
ไปคนละดอย
วันนี้มาด้วยกันจะหมานบ่
ครับผม
ลุ้นด้วยกันเนอะ
ครับผม
ผมนี่ก็มาเนาะ
แม่นครับ ถ่าแดดอย่างเดียวครับผม
เมนครับผม เอ้ยผมนี่มีสามดอกครับผมนี่ ดอกงามอยู่ดิ
เห็ดก่อแดงหลวงด้วยครับ
เมนครับ พี่จุ่มหนึ่ง
แดงใจไว
เมน
อ่ะประมาณอยู่ครับผม เห็ดเพิ่งไข่ครับผม เพิ่นทิมไว้กลางทาง
ข้าเจ้าบ่ค่อยกินเห็ดเผิงเนาะทางนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้บ่าวพุ่มเก็บมาครับผม
มีแต่ดอกงามๆเด้อครับเผิงสาด แกงแซ่บแกงหวานด้วยกันครับ
อ่ะผมนี่ก็เริ่มมาอีกแล้วครับผม
แม่นครับ เป็นเงาไหม อืม บ่ได้ขาเลยครับ อีกจุ่ม โอ้ ขาเพิ่นอยู่เลือกเขินเนาะ
ครับผม
เอ๊ะ
แม่นบ่ดูดอกหนึ่ง
เห็นดอกเดียวเด้ มีมาเทีย
พ่อของมาดอกครับผม
แมน
เศร้าแห้ง
ย่างปีนขึ้นมาหัน
โอ้น่ะแม่นบ่
นั่นดิจูมสองจูมต้นนั่น
สองจุ่มครับผม
ไปดิเริ่มเห็นแล้วโอ้ดินขึ้นมาเลยครับนี่
นี่อีกบ่ อุ้ย
นี่
อื้ออื้อเข็ดแขวครับผม
อืมนี่ครับ กำลังจุ่มๆเลย อุ้ย เป็นแต่แกงแซ่บแห้งครับ
เหลืองครับ จุ่มใหญ่เนาะ
จักจุ่มเหมือนจังสิอิ่ม คือ เป็นน้อยอย่างนี้พี่ ข้างในมันเหมือนพี่มากพี่ โอ้โห ก้อนเห็นไว้สีน้อยๆนี่
แต่บาดออกมาก็จังสีดอกใหญ่เนาะ
โอ้ยบ่ว่านั่นดอกซ้ำๆนะ
แห้งแต่สีหัวคิดครับผม
<laughs> นี่
ป๊าด
มาแล้วนี่ไง
อุ้ย
อุ้ ย งามแห้งครับ อืมกี่ละ
ค่อยๆด้วยป่ะ
หมุนคืออุ้ยหักไหมตัวละเบ้า
นอน อ่า
อื มแต่บ่ได้ขาครับ
ว่าสองสามดอกมันตั้งน่ะ
โอ้ตัวนี้บ่ได้ พี่พี่ ฮาด
อุ้ย ขึ้นมาดอกใหญ่ครับ
ครับผม แกงน้ำแดงองตรงเนาะ
แห้งครับผม ยังอีกจุ่มหนึ่งครับผม นี่ ได้จุ่มร้ายครับผมมัน
แต่ก็นั่งงะเนาะ อืม อืมงามเลยครับ ท้องยังขาวแต่สีเพิ่นสีๆเนาะ
ครับ
แดดออกเมื่อวานนี่ครับ
นี่แต่ดอกใหญ่ๆครับ
มันก็เน่า
เน่าจุ่มเบิดครับ
บ่ได้เลย
อีกสองจุ่มครับ
จุ่มนี่ก็เน่าฟอไปเลย ฟอไปเลยครับ
อู้นทางล่างจุ่มไงดอกไง
ออกมาแม่ พอเป็นเครื่องออกมาแนวเลย
โอ้
อุ
ย้
ยแม่
งามแม่งครับผม อ่ะยังมีอีกครับผม
เอาดึง ปกติจะออกมาที่ไหนเครื่องอยู่นะ
ดอกใหญ่ใหญ่ครับดอก
นี่แต่ทีเขาที่ตั้งกำปั้นอยู่เนาะ
แม่นครับ
ดอกบานแต่ก็บานใหม่ๆเด้อครับนี่
อื
อุ้ย
ม นะ
ดอกนี้ขาวๆเลย อืม
ยังดอกเดียว
ดอกเดียว โอ้นี่เด้
อู้
จูมเพิ่นนะ อืม
ผมนี่ถามว่าโดนนะครับผม
แม่นครับ อุ้ย มีแต่หิน
เก็บเขียวเนี่ยจังหน่อยเลยครับ มันแย่ดินขึ้นมาครับผม
แม่นครับเปื่อนในจังหน่อยเด้อครับผม
ไม่จังระบาดดิ เห็ดระโงกครับ
อุ้ย อุ้ยอีพ่ออีแม่พี่ เห็ดระโงกสิมา
แม่น
มา
ป๊าด
จวดกลับมันพี่น้อง
มาคักมาแน่ทีละบาท
เห็ดระโงกมาแท้รอบนี้ เอาเกิดไปปิ่งต้น
ย่างเขามาว่าลาบสาบอยู่ครับผม
ถือว่าเป็นสัญญาณอะไรนี่
แม่นครับ
บ่ได้
ดอกใหญ่แห้งครับผม ป๊าดตัว
นี่ครับ ผมมันก็จะอ่อนเห็ดแต่ว่า
เรื่องเริ่มสิมาแล้วครับผม
เมนครับ
ป๊าดผมคิดว่าสิพอหลายปานนี้ครับผม
เมนปกติมองนี่เคยได้ดอกเดียวเด้
แม่นครับ
เน่าครับ อืมขาเพิ่น
เห็ดระโงกงามๆครับ
อู้พี่ไข่น้อย
แม่นกำลังออกใหม่ครับ
เมียน
มือสองมือครับ
อุ้ยอย่าวางมันสองมือมืออื่น อู้
งามอยู่เด้อครับผม
เมียนครับ
ดูนะ
ก็ต้องบานใหม่ๆเลยครับนี่
ครับ
โอ้ย
งามๆเลยครับ นี่ครับผม
นี่ครับ
เฮ็ดเป็นเขาเป็นก่อเลยค้รับ
อุ ย กำลังดอก งามๆครับผม
ครับผม ไอ้หมองสั้นเด้อครับ
เนียนครับผม พูดมาเป็นเงาเลย
โอ้ยครับ
แสดงว่าเห็นใหม่เมื่อก่อนก็ต้องออกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
ผมอยู่หน้าผามาแล้วครับผม อืม นะครับ
ครับ
ผมเห็นจ้าเสือด้วยครับ
นี่กำลังเดินมากเนาะ
แม่นครับ
ต้นชาติเป็นมูนะครับ
เดี๋ยวไปครับ
ตัวนั้นไม่ได้
ก็ได้
มันฟ้าขึ้นเริ่มเขียวแล้วผม นี่สีเหลืองนี่มันสีหวานครับ
เป็นยุงเลยครับผม
ครับ
เอาพี่บ่าวเอาทั้งสุดไป
อืมเห็ดระโงกมาแท้รอบนี้
แม่นครับผม เริ่มเอาแล้วครับผม
แม่นคันเฮ็ดไอ้ อันนี้เพิ่งซากออกหลายบัดนี้ครับ
นี่
นี่เบ้า หนักเนาะกำลังเริ่มออกเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดแล้วบ่
เบิดแล้วครับนี่เห็นซ้ำนี่ อืมสิล่ะ
อืม
ดอกคุณก็บ่ได้ เพิ่งเขาค่าคนมันก็เห็นหลายๆครับพี่น้อง งูขาวครับ
ได้บ่บ่ได้ครับผม
ตัวนี้บ่ได้ขึ้นล่าครับ นี่ได้อยู่นี่
นี่
มันซาด ถึงไหนก็มาแน่นอนครับเห็ดระโงกนี่
แม่นครับ ได้บ่
ได้ หิว ดอกได้ดอกบอเนาะ
แม่นครับ บ่ไม่ใช่
โอเค
อันนี้คือสิบ่ได้
อืมอ่ะ ถือฝน
ใช่ครับผมที่หลายคักเลยครับผม
นี่ครับ นี่ โอ้ยคนเอาถิ่มก็เป็นเล่นอยู่เนาะ
แม่นครับ
ปนไหน
ได้บ่บ่ได้
บ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ่งข้าวแป้งครับผม
นี่จุ่มอยู่ครับผม
อุ้ย กำลังดอกงามๆด้วยครับนี่
ป้า
ดอกนี้ ดอกนี้กำลังเคยได้เก็บเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวทีละ นี่ อยู่ใต้หินครับ
ท่าพี่บันพี่เบา
เดี๋ยว โอ้ยแต่ที่ก็มี
แม่นบ่
เงียน
เพิ่งเข้าหัวหยอง
อันแม่นเพิ่งเขาแป้งเพิ่งเขาหูยองเขาแป้งครับนี่
แม่นบ่เบา ครับผม
เดี๋ยวบ้าง นี่เป็น เป็นเขาขาคนครับผม
งาม เอาไปเอาเป็นจุ่มมันครับผม นี่ผึ่งเขาใหญ่ก็มีครับผม
แม่น อืมตัวนี้ อู้ดอกหน่อยเพิ่งกระไรตัวละ
แม่นครับ พี่ครับผมโอ
พี่ อุ้้
ย
ยอันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับนี่
แม่นครับ
ทีหน่อย อืม มาแล้วครับบันเห็ดผึ้ง
ยังมีอีกครับผม
พูดอู้เห็ดผึ้งเขาใหญ่
แม่นครับผม ค่อยๆย่าง
เผึ้งเขาขาขนครับ
เรียนมายังได้อีกหรือเปล่าเนี่ย
ทีหน่อย ได้ เห็ดผึ้งเขาใหญ่ก็ต้องไปจุ่มหน่อยทีหน่อยไง อุ้ย
อุ้ย
พี่ โอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ
ที่บ้านข้างใต้สิ
เฮ้ย
อุ้ย
ได้บ่ได้สองดอกครับ
เห็นเขาไง
เขาใหญ่
ปาด
ปาด
จุ๊จุ๊งามๆเลย
อืมแสดงว่า เพิ่นออกน้ำมูนี่บ่ให้เพิ่นเขาใหญ่บ้างนะครับ
บ่ได้ครับ
อืมบ่ได้
งาม
นี่ครับ
นี่นี่บ้าวใต้ไปเลย
อืม
นี่ดอกไง
เดี๋ยว
ครับผมในเวลาสองบ่าวสิกลับบ้านอีกเช่นเคยเช่นเดิมครับผม พยากรณ์อากาศครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสครับ
เห็ดคือสิออกหลายอยู่บัด
เห็ดออกหลายแท้ แม่นครับผมเอามาเบิ่งยอดได้ยอดหมานทั้งสองบ่าวครับผมมื้อนี้ กระตาใหญ่แห้งครับผม
ตาใหญ่ครับผมเต็มตาคือเก่าครับมื้อนี้
เอ้ ย
เห็ดระโงกเห็ดเผิงครับผมเห็ดก่อแดง
บ่ได้เลี้ยงเลยครับผม
แม่นครับระโงกก็ได้อยู่เนาะระโงกเหลืองครับผม
ครับ ครับผม ดูนะ กระตาใหญ่ครับผมประมาณห้าโลได้อยู่ครับผม
แม่น
หนักแห้ง
ได้ครับ หนักหนักครับผม
ครับ
เห็ดเผิงที่เราโอ้ยกำลังเห็นหลายครับผมคิดว่าสองมาสิต่อช่วงบ่ายครับที่ย่างไปทางในเหมือนครับผม
แม่นครับผมพักกินข้าวกินน้ำกันครับผม
แม่นครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะขอลาไปก่อนเด้อครับผม
แม่นครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับผมตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผมมื้อนี้
แม่นครับผม แม่นครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอจะขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องไปพบกันสองบ่ายต่อครับผมว่าจะได้ไลฟ์เป็นไหนครับ ไปครับผมสวัสดีครับ
บ่าวพุ่งสวัสดีครับ